ทุ่งนาข้าวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของประเทศไทยของเรานะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยกรมการข้าวได้มีการปรับเปลี่ยนศูนย์ข้าวชุมชนครับเน้นทำงานเชิงรุกแบบครบวงจรเป็นศูนย์กลางกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชนนั่นเองครับ นายณัฐกิจของทิพย์นะครับอธิบดีกรมการข้าวก็เปิดเผยครับว่าศูนย์ข้าวชุมชนเป็นองค์กรตัวแทนของชาวนาทั้งประเทศด้านการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับมีบทบาทหน้าที่ในการผลิตและกระจายเมล็ดข้าวคุณภาพดีในชุมชนเป็นศูนย์เรียนรู้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวรวมทั้งเป็นศูนย์กลางการพัฒนาข้าวของชุมชนด้วยนะครับซึ่งการพัฒนาข้าวชุมชนที่ผ่านมาเนี่ยเขายังมีข้อจำกัดหลายประการครับจึงส่งผลให้ศูนย์ข้าวชุมชนขาดความเข้มแข็งตลอดจนการเข้าถึงพี่น้องชาวนาในพื้นที่ได้ไม่ทั่วถึงครับก็เพื่อให้ศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งสามารถผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพได้ในแต่ละตำบลรวมไปถึงการเข้าถึงพื้นที่ชาวนาได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นกรมการข้าวจึงมีการยกระดับจากศูนย์ข้าวชุมชน สู่ศูนย์บริหารจัดการข้าวครบวงจรครับที่จะเป็นตัวกลางในการบริหารจัดการข้าวได้อย่างครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำของพี่น้องชาวนาในพื้นที่ 6,559 ตำบลรวมทั้งหมดนะครับ 62 ล้าน7แสนไร่โดยทุกตำบลเนี่ยต้องได้รับการดูแลและการบริหารจัดการการปลูกข้าวให้เหมาะสมตามสภาพพื้นที่รวมไปถึงการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ดีครับก็เพื่อเป็นการยกระดับปริมาณและคุณภาพผลผลิตข้าวให้ตรงกับความต้องการของแต่ละตำบลนะครับมีการส่งเสริมแปรรูปเพื่อพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ข้าวนำไปสู่การเชื่อมโยงตลาดอย่างครบวงจรนั่นเองครับ
สำหรับศูนย์บริหารจัดการข้าวครบวงจรนั้นนะคะ ในแต่ละตำบลค่ะจะมีชาวนาอาสาอยู่ในพื้นที่นะคะ หมู่บ้านละไม่น้อยกว่า 3 คนเลยนะคะ โดยกรมการข้าวค่ะจะดำเนินการจดทะเบียนและขึ้นทะเบียนเป็นอาสาสมัครเกษตรประเภทชาวนาอาสา ซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าด้วยการบริหารงานอาสาสมัครเกษตรปี 2563 ให้สอดคล้องกับสภาวะการของการขับเคลื่อนอาสาสมัครเกษตรทั้ง 16 ประเภท โดยมอบหมายให้อธิบดีกรมการข้าวค่ะ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นนายทะเบียนในการขึ้นทะเบียนอาสาประเภทเกษตรกร ประเภทข้าวอาสา เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ที่สำคัญสามารถอำนวยประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
ครับผม
ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ ปลูกข้าวดีที่มีคุณภาพกันนะคะ ดิฉันเคยมีโอกาสไปทานข้าวที่ ข้าวของเวียดนามนะคะ
ครับ
บอกเลยค่ะว่าข้าวไทยยังคงเป็นที่หนึ่งของในใจดิฉันเสมอ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราจะมีกระแสว่าข้าวเวียดนามเนี่ยจะมาตีตลาดข้าวไทย แต่จากการที่ได้ชิมแล้วนะคะ รสชาติไทยดีกว่า เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ พัฒนาข้าวไทยต่อไป กระแสข้าวรักโลกนะคะ BCG ในการจัดประชุม
ครับ
APEC ที่ผ่านมาก็สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้พี่น้องเกษตรกรไทยได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นการปลูกข้าวอินทรีย์นะครับแล้วก็จะได้ การขายข้าวเนี่ยจะได้ค่าข้าวมากกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ลดปริมาณในเรื่องของการใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีได้อย่างเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้ครับอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนนะครับมาเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ เพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรเองด้วย แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับ
เริ่ม